นับจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมการก่อสร้างทาง ห้าสิบ ปีแห่งความมุ่งมั่นที่ทางพิเศษได้ขยายโครงข่ายทางยกระดับ แก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดใกล้เคียง เชื่อมโยงการเดินทางสู่ภูมิภาคต่างๆ สร้างรากฐานการคมนาคมขนส่ง ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และขยายตัวเชื่อมโยงโลจิสติกส์ในปัจจุบัน ด้วยข้อจำกัดที่หลากหลาย กอบกับองค์ความรู้ด้านการก่อสร้างในยุคแรกเริ่ม ความยากลำบากในการสร้างทางลอยฟ้าจึงเกิดขึ้นมากมาย หากแต่ความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์การเรียนรู้ได้ถูกถ่ายทอดจากผู้บริหารสูงสุดสู่บุคลากร จากรุ่นสู่รุ่น สร้างสรรค์เป็นองค์ความรู้ ทำให้การสร้างทางพิเศษที่เป็นความท้าทายด้านวิศวกรรมในขณะนั้น กลายเป็นความสำเร็จที่ล้ำสมัย นำมาซึ่งเทคโนโลยีใหม่ในการสร้างโครงข่ายทางพิเศษในปัจจุบัน จากความท้าทายในการทำงานและการก่อสร้าง สู่หลากหลายทางพิเศษที่กลายมาเป็น เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ทางพิเศษเฉลิมมหานคร คือเส้นทางลอยฟ้าสายทางแรกที่สร้างขึ้น เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางให้สะดวกรวดเร็ว โดยมีสะพานพระรามเก้าเป็นส่วนหนึ่งของทางพิเศษช่วงท่าเรือดาวคะนอง ที่นับเป็นความสำเร็จทางวิศวกรรมไทยในการก่อสร้างสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกในประเทศไทย กับการทำงานที่ท้าทายบนเสาไพลอนความสูง แปดสิบเจ็ด เมตร ถือได้ว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำซึ่งสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในสมัยนั้น และบนยอดเสาขึงเคเบิลของสะพานพระรามเก้าฝั่งพระนคร ยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลจนถึงปัจจุบัน ทางพิเศษศรีรัตน์โดดเด่นด้วยการนำการหล่อคานคอนกรีตสำเร็จรูปมาใช้ ประกอบด้วยคานรูปตัดเหลี่ยมกลวง คานรูปตัวยู และคานรูปตัวไอ เพื่อช่วยร่นระยะเวลาการก่อสร้างทำให้การก่อสร้างทางพิเศษแล้วเสร็จตามแผนงาน ทางพิเศษบูรพาวิถี โดดเด่นด้วยโครงสร้างเสาต่อหม้อรูปตัว H คร่อมถนนบางนาตราด ออกแบบเพื่อให้สามารถรองรับน้ำหนักคานคอนกรีตรูปกล่องสำเร็จรูป หรือ Segmental Box Girder ขนาด หก ช่องจราจร ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทำให้การก่อสร้างดำเนินการควบคู่ไปกับการจราจรบนถนนได้ตามปกติ สร้างความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทาง ทางพิเศษกาญจนาภิเษก โดดเด่นด้วยสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ทำให้เส้นทางวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบ สมดังพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งมีพระราชดำริที่จะสร้างถนนวงแหวน สะพานจึงถูกก่อสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ โดยประดับตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปีไว้ จนถึงปัจจุบัน การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีการก่อสร้างมาใช้ จนเกิดโครงข่ายทางพิเศษที่เปิดให้บริการแล้ว แปด สายทาง รวมระยะทางทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสี่จุดหก กิโลเมตร มีผู้ใช้บริการทางพิเศษสูงสุดถึง สอง ล้านเที่ยวต่อวัน นอกจากการก่อสร้างแล้ว การพัฒนาการให้บริการถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้นำนวัตกรรมมาสร้างสรรค์ระบบจัดเก็บค่าผ่านทาง เริ่มจากการใช้พนักงานเก็บค่าผ่านทางด้วยเงินสดและคูปอง ซึ่งสามารถระบายการจราจรหน้าด่านได้ สี่ร้อย คันต่อช่องทางต่อชั่วโมง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้นำระบบเก็บค่าผ่านทางพิเศษอัตโนมัติด้วยบัตร Easy Pass มาใช้ จนครอบคลุมทางพิเศษทุกสายทาง สามารถระบายการจราจรหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อย คันต่อช่องทางต่อชั่วโมง ซึ่งปัจจุบันมีผู้ใช้บริการเป็นสมาชิกบัตร Easy Pass ประมาณ สอง ล้านบัตร นอกจากนี้ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการในการแก้ไขปัญหาการจราจร ซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทย อยู่ระหว่างดำเนินการระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น Multi Lane Free Flow M-Flow โดยจะสามารถระบายการจราจรหน้าด่านได้ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน คัน ต่อช่องทางต่อชั่วโมง ซึ่งมีแผนจะเปิดให้บริการระบบ M-Flow บนทางพิเศษ ระยะที่ หนึ่ง ทางพิเศษฉลองรัฐทั้ง สาม ด่าน ได้แก่ ด่านจตุโชติ ด่านสุขาภิบาล ห้าหนึ่ง และด่านสุขาภิบาล ห้าสอง ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ระยะที่ สอง เอ ทางพิเศษฉลองรัฐ ทางพิเศษบุรพาวิถี และทางพิเศษกาญจนาภิเษกรวมทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด ด่าน ระยะที่ สอง บี ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางพิเศษศรีรัตน์ ทางพิเศษอุดรรัตยา และทางพิเศษประจิมรัตยา รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ ด่าน กำหนดเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ยกระดับบัตร Easy Pass เป็น Easy Pass Plus เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลของบัตร Easy Pass เดิม โดยเพิ่มเติมทะเบียนรถและวันเดือนปีเกิดให้เชื่อมโยงเข้าสู่ระบบ M-Flow ได้โดยอัตโนมัติ นอกจากพัฒนาระบบจัดเก็บค่าผ่านทางแล้ว การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้นำนวัตกรรมดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาโมบายแอปพลิเคชัน Exact Portal ให้ใช้งานได้ทุกระบบปฏิบัติการ อีกทั้งยังได้นำนวัตกรรมมาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรและความปลอดภัย โดยปัจจุบันมีศูนย์บริหารการจราจรทางพิเศษเป็นศูนย์สั่งการแบบ Single Command ที่รวมการสั่งการของทางพิเศษทุกสายทางมาไว้ในศูนย์เดียวกัน เพื่ออำนวยการจราจรและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นบนทางพิเศษได้อย่างรวดเร็ว ด้วยวิสัยทัศน์ องค์กรนวัตกรรมเพื่อการเดินทางและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การทางพิเศษแห่งประเทศไทย มีแผนพัฒนาโครงการทางพิเศษให้เชื่อมโครงข่ายทั้งในกรุงเทพ ปริมณฑล และภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ บูรณาการโครงข่ายกับทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ตามแผนแม่บท เอ็ม อาร์ Map โดยมีแผนงานที่สำคัญ อาทิ โครงการทางพิเศษสายพระรามสาม ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ซึ่งจะมีสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ ที่มีช่วงกลางสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทย โดดเด่นเคียงคู่สะพานพระรามเก้าในอนาคต โครงการทางพิเศษสายกระทูป่าตอง และเมืองใหม่เกาะแก้วกระทูเพื่อพัฒนาเมืองท่องเที่ยวหลัก ใช้เทคโนโลยีในการก่อสร้างอุโมงค์ทางพิเศษในภูเขาหินครั้งแรก และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โครงการทางพิเศษฉลองรัฐ ส่วนต่อขยาย ช่วงจตุโชติลำลูกกา เพื่อขยายโครงข่ายทางพิเศษไปยังพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออก เชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบที่สาม โครงการทางด่วนขั้นที่สามสายเหนือระยะที่หนึ่งและระยะที่สอง ซึ่งบูรณาการแนวเส้นทางร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล สามารถแก้ปัญหาข้อจำกัดของพื้นที่ โดยเทคนิคด้านวิศวกรรมอุโมงค์ที่ก่อสร้างด้วยหัวเจาะ ที บี เอ็ม ขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย โครงการแก้ไขปัญหาการจราจรบนโครงข่ายทางพิเศษในภาพรวมทั้งระบบ โดยการก่อสร้างทางพิเศษบนทางพิเศษหรือ Double Deck บนทางพิเศษศรีรัช ช่วงถนนงามวงวานถึงถนนพระรามเก้าในปัจจุบัน โครงการทางพิเศษสายศรีนครินทร์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อขยายทางพิเศษเชื่อมท่าอากาศยานหลักของประเทศ โครงข่ายทางสนับสนุนการเชื่อมต่อระบบขนส่งหลักของประเทศช่วงจังหวัดสมุทรสาครถึงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเพิ่มศักยภาพการขนส่งและโลจิสติกส์ พัฒนาถนนเลียบชายทะเลริเวียร่าอ่าวไทยสนับสนุนการท่องเที่ยว โครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย โดยการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และยังมีแผนงานการนำ Digital Transformation มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการและรองรับนวัตกรรมการจราจรขนส่งในอนาคต
เห็นได้ว่านะครับเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับเรื่องของตัวดิจิตอลเนี่ย การทางพิเศษเป็นหน่วยงานแรกนะฮะที่เริ่มมีการมาใช้เรื่องของเทคโนโลยี มาปรับปรุงในการพัฒนาระบบเก็บเงิน การทางพิเศษนะครับ ไม่เคยหยุดยั้งที่จะปรับตัว ให้รับกับความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะยุคนี้ที่เป็นเรื่องของตัวการทำ digital transformation สิ่งที่การทางพิเศษกำลังทำอยู่นะครับคือ การที่เราจะมีตัว Infrastructure นะครับที่สามารถรองรับระบบรถที่เป็นตัว เอ วี หรือที่เรียกว่าเป็น Autonomous Vehicle นะครับ การทางพิเศษครับก็จะเป็นหน่วยงานแรกครับที่จะมี Infrastructure ที่สามารถรองรับนะครับรถยนต์ที่ใช้ระบบ เอ วี คือ ไม่ต้องมีคนขับได้ นอกจากการให้บริการที่ดีแล้วนะครับเราก็ยังต้องดูแลโครงสร้างของเราให้ดีด้วย เราก็จะมีการใช้เรื่องของตัวโดรนนะครับที่จะลดเรื่องของบุคลากรที่จะต้องมาปีนป่ายเสานะครับมาตรวจสอบโครงสร้างเรา มีโดรนหนึ่งตัวบินมาตลอดเส้นทางของการทางพิเศษครบลูปกลับมาเข้า dock แล้วก็ถ่ายข้อมูลลงนะครับหน้าที่ของคนการทางคือแค่ดาวน์โหลดข้อมูลมาแล้ววิเคราะห์นะครับตรงนี้เราเรียกว่าเป็น Smart Maintenance นะครับ แล้วถ้าไปไกลอีกหน่อยเราก็จะมีเรื่องของ Smart Construction นะครับนอกจากนี้ครับการทางพิเศษเนี่ยก็ยังมีเป้าหมายครับที่อยากจะมีส่วนช่วยในการที่จะลดก๊าซเรือนกระจกเป็นการลดโลกร้อนนะครับในการที่กำหนดใช้ Product ในการก่อสร้างเนี่ยที่จะ สามารถลดนะครับปรากฏการณ์สร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโลกร้อนได้ เรานะครับพยายามลดเรื่องของตัว ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้ประมาณหนึ่งล้าน คิวบิกเมตรนะครับเพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นครับ
ห้าสิบ ปีจากวันเริ่มก่อตั้งกับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้วันนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยคือหนึ่งในผู้นำแห่งการขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลง และเป็นผู้นำแห่งนวัตกรรมทางพิเศษ ที่พร้อมจะสร้างทางพิเศษเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ เพื่อสร้างความสุขในการเดินทางและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไป